ดวงนะครับเขาเกิดช่วงพิจิกธนูทั้งสองท่าน ก็อ่อนแรงทั้งคู่นะพิจิกธนูนะโดนเรื่องความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวแล้วก็การเงิน แล้วก็เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มันจะมีช่วงสามปีเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเนี่ยจะเซ็นจะค้ำประกันจะปล่อยเงินกู้จะให้เงินกู้ใดๆก็ตามเนี่ยระวังหมดเลยนะครับ
หลังจากนะคะที่ทางด้านของนานาไรบีนาออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่าดาราอักษรย่อนอหนูที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเนี่ยคือเธอจริงๆคุณผู้ชมซึ่งนานาเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเล่านะคะเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยในช่องทางการไลฟ์สดนะคะส่วนตัวของนานาซึ่งเธอเนี่ยก็เปิดใจแหละบอกนะคะถึงปัญหาสาเหตุหนี้สินที่กำลังเผชิญอยู่พร้อมทั้งขอโทษเพื่อนๆนะคะและคนรอบตัวที่ได้รับผลกระทบไปด้วยโดยในไลฟ์สดครั้งนี้เนี่ยนานาเธอก็บอกนะคะว่าเธอไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่เมืองไทยนะคะและตั้งใจจะหาเงินใช้หนี้ให้ครบทุกบาทจะช้าหรือเร็วนะคะก็ต้องทำให้ได้แม้คนอื่นอาจไม่เชื่อนะคะแต่เธอบอกว่าเป็นลูกหนี้ก็ต้องใช้หนี้และนานาเธอก็บอกนะคะว่าต้นเหตุทั้งหมดเนี่ยคือมาจากการทำธุรกิจหลายอย่างโดยคิดนะคะและจัดการเองคนเดียวจนต้องเอาเงินจากตรงนั้นนะคะมาโปะตรงนี้วนเวียนไปมาจนกลายเป็นงูกินหางแบบไม่รู้ตัวซึ่งนอกเหนือจากนี้นานาก็ยังได้เล่าต่อแล้วว่าหนึ่งในโปรเจกต์นะคะที่เธอเนี่ยทุ่มเทมากคือ วาย บี แอล นะคะบาสเกตบอลเด็กที่อยากช่วยผลักดันเด็กๆนะคะให้มีโอกาสทำให้ต้องใช้เงินเนี่ยจำนวนมากจนเกินกำลังเราไม่เคยได้โอกาสนะคะอยากให้เด็กเนี่ยได้โอกาสจริงๆนานาก็กล่าวนะคะว่าเธอเนี่ยยืนยันชัดนะคะว่าเงินไม่ได้หายไปกับการพนันหรือหวยแต่หมดไปกับธุรกิจและการช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเนี่ยลำบากซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่นานาไรบีนาคุณผู้ชมออกมาชี้แจงนะคะถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ผ่านช่องทางการไลฟ์สดก็ท่ามกลางชาวเน็ตและมีการนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้กันอย่างมากมายรวมถึงนะคะทางด้านฝั่งของโหรลักยิ้มก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะคะที่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องดวงของนานาว่าถ้าจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ต้องทำยังไงอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของโหรลักยิ้มกันค่ะ
พื้นดวงเขาอ่อนแรงมากๆเลยนะครับเวลาสองสามปีเนี่ยก็ มองว่าเหมือนเราเป็นโหรเนาะก็คือผู้รักษาหมอดูอะหมอแปลว่าผู้รักษา ก็ถ้าอะไรที่พูดไปแล้วแล้วมันไม่เกิดประโยชน์คือรักษาเขาไม่ได้อะเพราะว่าผมมองมิติดวงเขามันเหมือนคน ถ้าพูดเหมือนคนที่ไปหาหมอคือเป็นมะเร็งแล้วสุดท้ายแล้วไปหาหมออะมันไม่รู้จะรักษายังไงมันก็คงเป็นธรรมชาติบำบัดปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการอะไรเงี้ยนะก็เอาเป็นว่าผมไม่ทายดีกว่า <laughs> ผมไม่รู้จะทายไปแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับเขานะ ส่วนไอ้ว่าดวงนะครับเขาเกิดช่วงพิจิกธนูทั้งสองท่าน ก็อ่อนแรงทั้งคู่นะพิจิกธนูนะโดนเรื่องความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวแล้วก็การเงิน แล้วก็เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบ สี่ มันจะมีช่วงสามปีเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับ เรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเนี่ย จะเซ็น จะค้ำประกัน จะปล่อยเงินกู้ จะให้เงินกู้ใดๆก็ตามเนี่ย ระวังหมดเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหานะ ก็พยายามรีบแก้ไขมัน อย่าให้ปัญหามันหมักหมม หรือว่ามันทับถมจนกระทั่งเราแก้ไขมันยากหรือแก้ไขไม่ได้นะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้หาเงินมาใช้หนี้ได้หมดแล้วกันนะครับ สุดท้ายอย่าลืมศึกษาธรรมะ แล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของโหรลักยิ้มได้พูดเอาไว้แบบนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมขาเรื่องแบบนี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับใครที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ